Hello, motherfucker.
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Dead by Daylight at Raccoon City แพทใหม่เพิ่งอัพมาครับแพทใหม่เพิ่งอัพมา ตัวละครที่อัพมาใหม่ก็น่าจะเป็นNemesis ใช่ไหม Nemesis ใช่ไหมเดี๋ยว ไมเคิลไมเยอร์อย่าเพิ่งมาครับ ก็จะไม่ซื้อนะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้ออยู่ไหนวะ นี่ Nemesis เท่าไหร่อ่ะ500โอ้โหโคตรเท่อะเหี้ยชั้นกลางด้วย เท่าไหร่อ่ะ เท่มาก นี่ มีคริสเรดฟิลใช่ไหม มีลีออนด้วยคริสเรดฟิลใช่คริสเรดฟิลหรือเปล่า โคตรเจ๋งอ่ะไอ้เหี้ยตัวละครโคตรเจ๋งอ่ะ ผมก็จำชื่อตัวละครทั้งหมดอ่ะ ร้านเก็บของเก่าโอ้โหอยากเจอ ดันสถานีตำรวจอ่ะนี่พอเอา perk มาครับเลยอยู่ใกล้เพื่อนครับ เพื่อนไปไหนดีเพื่อน ไอ้เหี้ยมันอยู่ดิ มันอยู่นี่ไอ้ยา ไม้อยู่ไหนไม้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  ไอ้เหี้ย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  ลนลนไอ้ตัดลน ไอ้เหี้ยลนลน ผมก็ไม่ได้เล่นหลายวัน ตื่นเต้นไอ้สัตว์ตื่นเต้น ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง แอบตู้ โดน ต่อหน้าต่อตา ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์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  แอบ เห็นกูปะเห็นกูปะเห็นกูปะ เอ้า ไม่เห็นกูเหรอ กูอยู่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล เฝ้าเหรอ มึงเฝ้าเหรอเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย แล้วก็ตัวใครตัวมันเพื่อนตัวใครตัวมันเพื่อน ไอ้เชี่ยฆาตกรโหดว่ะ ล้มอีกแล้ว โดนไปดิ หืม เหวอไปดิเหวอไปดิ ไอ้สัตว์ บอกแล้วเหวอไปดิ มีคนโดนครับ ไอสัตว์ใกล้มาก เอ้ย จุกผีแต่จุกผีจุกผีจุกผี สัตว์ลุมจุกผีอะคน นี่ ซ่อม ผมก็ต้องหัดเล่นฆาตกรตัวอื่นบ้างเลยเนี่ยเล่นแต่ไมเคิลไมเยอร์เนี่ยเดี๋ยวเล่นไมเคิลไมเยอร์ให้50ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเล่นตัวอื่น ไม่เล่น เล่นเป็นผู้รอดชีวิตมันตื่นเต้นกว่านะจริงๆแต่เล่นเป็นฆาตกรแม่งสะใจกว่าแม่งเหมือนแม่งแค้นอะ ร้อง นี่ยอดเยี่ยมไปดี เฮ้ยไปซ่อมอีกเครื่องนี้เฮียล้มสอง เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิ มึงไม่อยู่นี่ก็จบเลยดิกูต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปช่วยเพื่อน เยี่ยมจะตายอยู่แล้ว กูมาแล้วเพื่อน โอ้ ฟืบ อีกเครื่องอยู่ไหนวะ อีกเครื่องมันอยู่ตรงฆาตกรแน่เลย แน่ๆเลย กูอยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่ เอ้ยโดน ตู้ อันไหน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 เห็นกูแล้วไปเลย ไอสัตว์วิ่งละ กูวิ่งละ กูวิ่ง4x100ละ อย่าทำกูเลยนะ ฟุ๊บ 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 มึงรู้จักกันจุกน้อยไปแล้ว มันไปแล้วเว้ย มันไปล่าเพื่อนเราแล้วเว้ย เอ้ยแจ๋ว กูกดแล้ว อย่าเพิ่งมาเพิ่งมา กด ใช้เวลาประมาณ1 นาทีในการเปิดตู้เอ้ย อย่าเพิ่งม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 า กูรอดแน่กูรอดแน่เอ้ย เรียบร้อย เพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไอสัตว์อยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันวะ เพื่อน เพื่อนหนีไปเลยคนหนึ่งครับที่เหลือใส่ตีน เย้ รางวัลความสำเร็จครับแน่ คนมันเก่งอะทำอะไรก็ได้คนมันเก่ง สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยครับ เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่2 Dead by Daylight ครับ จะโหดมันฮาไงไปดูครับผมชอบเล่นที่ตัวนี้มากเลยเว้ย ส่วนตัวนะเฮ้ยมึงไปไกลๆดิ อย่ามาเดินใกล้กู ไม่รู้ฆาตกรเป็นตัวอะไรครับ เครื่องต้องอยู่ตามมุมนี่แหละ อ่ะ disconnect ไปหนึ่งฮะ อะไร disconnect หายแล้วเพื่อนออกไปหนึ่ง อาชีพหายแล้วไงล่ะครับ เพื่อนทิ้งเราได้ยังไง เรียบร้อยจ้า แอบตู้ อย่าบอกนะเห็นกูอ่ะ อุ้ยสัตว์ Nemesis ไว้ Nemesis <laughs> กูเจอ Nemesis แล้วไอ้ที่มันวิ่งโคตรเร็วเลยอะ วิ่งเร็วมาก ผมเวลาเจอฆาตกรแล้วผมจะหล่นเลยเฮีย กูไม่สนละ กูไม่สนใคร อย่าบอกนะมึงเห็นกู เฮียตกใจหมดทางอย่างนี้ลงไงวะอ๋อก็โดดลงได้ ร้องดัง อ้าย Nemesis แอบตู้ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเจ้ากูไอ้สัตว์ <laughs> มันน่ากลัว โอ้ยมันน่ากลัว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  <laughs> ตัวใหญ่มันน่ากลัว อ้ายมันน่ากลัว โอ้ยใช้แส้ด้วยไอ้เหี้ย มึงโซ่แส้เหรอ ไอสัตว์เฝ้าเว้ย ไอชิบหายละไอชิบหายละ เพื่อนช่วยด้วย Help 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 เออ มึงช่วยกูหน่อยดิเฮีย ไอ้เฮียมีตรงนั้นคนนึง แล้วนี่ใครอ่ะ อาชิบหายละ เออแจ๋วมาก ไอ้ชิบมันคนน่ากลัวเลยอ่ะ กูตายแน่เลย ซอมบี้ไอ้สัสมีซอมบี้ด้วยอ๋อซอมบี้นี่คงจะเป็น perk ของ Nemesis อะไรสักอย่างแน่นอนเลยผมมั่นใจ แบบเวลาเห็นคนแล้วมันจะเตือนอะ เฮ้ยมาช่วยกูดิ โอ้เฮียเฟสสองชิบหายละชิบหายละอาชิบหายละ อาชิบหายละชิบหายละ อาชิบหายละชิบหายละกูกดผิดครับชิบหายละ โอ้ยเฮียซอมบี้มันตี ซอมบี้ตีคนได้ด้วยเหรอ มานี่เดี๋ยวซ่อมให้ซ่อมให้ ไอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์มันน่ากลัว โอ้ยโอ้ยมันน่ากลัวมันน่ากลัว โอ้ยมันน่ากลัว โอ้ตาย แล้วครับ แม่ เจอเกมเมื่อกี้ไปนี่ถึงก็ร้องเลยบอกเลยผมเนี่ยร้องเลย ชิบหาย แม่งน่ากลัวเกิน วิ่งผ่านการ์ดจะไม่ร้องเหรอโคตรเจ๋งเลยดิงี้ ไอสัตว์ ตัวเซฟ แต่มอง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 แม่มอง ชิบหายแล้วเจอไมเคิลเมเยอร์ครับ วิ่งผ่านแล้วไม่ร้องใช่ไหม วิ่งผ่านนกแล้วไม่ร้องใช่ไหม บ้า เจ๋งครับตัวนี้วิ่งทั้งวันนะบอกเลยอย่างเงี้ย ไอชิบหายแล้ว โดนไปหนึ่ง มันรู้ได้ยังไง มันรู้ได้ยังไง ไอชิบหายกูโง่อีกแล้ว เฮ้ยจะแพ้3เลยเหรอเฮ้ยกูลงห้อง VIP กูลงห้อง VIP ความโง่ความโง่พอมันเกิดอีกแล้วกูโอ้ย มึงช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลย ไม่น่าโง่เลยกู มึงต้องมาช่วยกูนะ มึงซ่อมกันเองก่อนนี้เฮ้ยมึงซ่อมกันเองก่อน โอ้ยโน โอ้โนโอ้โน อ๋อไม่ร้องดังด้วยอ่ะแจ๋วนะตัวเนี้ย เลือดไหลชิบหาย เฝ้ามัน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 เฝ้า เอาล้มสองไอ้สัตว์ ส้นตีนอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ โอ้โหแต่ละคน มันมาแล้วอุ้ยมึงไม่วิ่งไปทางอื่น อุ้มกูแล้ว อย่าบอกนะตายเลยอ่ะเฟสสองพอดีเลย มาช่วยกูด้วย มันเปิดเพลงแล้วมันเปิดเพลงแล้วมึงโดนแน่ มึงโดนแน่มันเปิดเพลงแล้วอุ้ย มึงต้องมาช่วยกูนะมาช่วยกูหน่อยเอากูลงหน่อยเอากูลงหน่อย แจ๋วเพื่อน จากนั้นหนีเลย โอ้ล้มสองไอสัตว์ ไอ้เชี่ยนี่ เฝ้าเว้ย ซ่อมเครื่องดีกว่า ลงเล่นไปกันกูซ่อมเครื่องก่อน โอ้โหล้มสอง ไปช่วยเพื่อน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  อือหือ ไม่เห็นกูหรอก น่ากลัว ไอ้สัตว์น่ากลัว น่ากลัวมากน่ากลัวมาก เปิ้งแต่ขอดูท่ามันจะไม่จำเป็นนะเป็นจะขอดูท่ามันจะไม่จำเป็นนะ เจ็บหนักตลอดกู อุ้ยล้มอีกแล้วไอ้เหี้ย เราจะตายกันหมดเพื่อน อาชีพหาย โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ no โอ้ no <laughs> ล้มสามไอ้สัตว์ <laughs> ยอม กูยอมเลยอย่างนี้กูยอมเลย โอ้ตาย เห็นหน้ากูคานหนีดีกว่ากูคานดีกว่า ประตูทางออกอยู่ไหนวะ อย่ามาอุ้มกู เล่นลิ้นเล่นลิ้นเนี่ยแต่เล่นลิ้นเล่นลิ้น เล่นลิ้นเหรอมึงเล่นลิ้นเหรอ ดู มันดูมัน เอาประตูทางออกไม่เปิดเหรอ โอ้โหเหี้ยทางเล่นตรงนี้ มึงหากูไม่เจอหรอก เนี่ยเล่นเล่นเล่นไอ้สัตว์เล่นเนี่ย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 เล่นเล่นไอ้สัตว์เล่น เล่นลิ้นเล่นลิ้นไอ้ยังก็เจอฆาตกรเล่นลิ้นว่ะ ฆ่ากูเถอะ กูดิ้นไอ้สัตว์ เหี้ยจริงๆเหี้ยนี่ กูหลุดนะกูหลุดนะ มาฝึกจุกฆาตกรกันดีกว่า อยู่ไกลซะด้วยไอ้เหี้ย สไลด์แฟบ สไลด์แฟบ วิ่งดีกว่า แวบแวบ ก็ตันไม้ใส่ดีครับ ตันไม้ใส่เลยครับมาเลยครับมาเลยครับพี่มาเลยครับ กูยอมตายเว้ย ฟาบ โอ้ย เชี่ยเอ้ยหาประตูรับไม่เจอ มันปิดแล้วมั้ง โอ้โหตาย แม่งเจอฆาตกรเล่นลิ้นนี่ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ กดแชร์ด้วยนะ แล้วมาวิ่งหนีผีกัน <laughs>